สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศงาน วันเกษตรและเทคโนโลยี อีสานครั้งที่ 11 เนาะ ที่ม.ราชมงคล เรามา วันแรกเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงก็เลยพูดไม่ถูกเนาะ ก็ขออภัยเนาะถ้ามีอะไรผิดพลาดเนาะ วันนี้เรามาถึงงานแล้วเพื่อนเราก็มาชมสวนข้าวโพดก่อนเนาะ เรามาชมสวนข้าวโพดเพื่อนๆนี่กำลังออกฝักเยอะมากเพื่อนๆ สวยมากเลย มีตรงนี้จะเป็นโซนของสวนข้าวโพดเพื่อนๆเราจะเดินตรงสวนข้าวโพดก่อน แล้วก็เราก็จะไปเดินสวนทุ่งทานตะวันเนาะอันนี้เป็นสวนข้าวโพดเพื่อนๆเราให้เพื่อนๆชมสวนข้าวโพดก่อนเนาะสวยงามมากเลยเพื่อน จะใหญ่มากเลยเพื่อน ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าลูก ฝักใหญ่มากเลยข้าวโพดเพื่อน เป็นโซนของสวนข้าวโพดเพื่อน เราจะให้ชมสวนข้าวโพดก่อนเนาะ ข้าวโพดสวยมากเลยเพื่อน มีคนเข้าไปอยู่ในไร่ข้าวโพดนี้หรือเปล่า <laughs> ออกฝักแล้วนี่เพื่อน อีกไม่กี่วันก็เก็บได้แล้วนี่ <laughs> เยอะมากเลย เป็นสวนข้าวโพดตรงนี้เป็นโซนของข้าวโพดนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเดินไปทาง สวนทานตะวันเพื่อน แปลงของทานตะวันอยู่ฝั่งนู้นเพื่อน คนยืนถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปเยอะมากเลยตรงนู้น คนเต็มเลยตรงนู้น คนเต็มเลยเพื่อน สวยมากเพื่อนดอกไม้สวยมากเลย อันนี้เป็นทุ่งทานตะวันถึงแล้วเพื่อนนี่ ทานตะวันเยอะมากเลย กำลังออกดอก ตรงนี้ก็เป็นโซนทุ่งทานตะวันเพื่อน เป็น โซนของทุ่งทานตะวันเพื่อนใหญ่มากเลยตรงนี้กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยเนาะ คนมายืนถ่ายรูปเยอะมากเลยเพื่อน คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยตรงนี้ สวยมากเลยเพื่อน คนเยอะมากเพื่อนวันนี้คนเยอะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2517 เพื่อนๆเรามา ชมสวนทานตะวันเพื่อนทุ่งทานตะวันเนาะ ในงานเกษตร ครั้งที่ 11 เนาะ จังหวัดสุรินทร์เพื่อน ออกดอกเหลืองอารามเต็มไปหมดเลย คนยืนถ่ายรูปเยอะมากเลยเพื่อน คนเยอะมาก สวยมากเลย มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ชมทุ่งทานตะวันเพื่อน ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ ยาวไปถึงทางนู้นเลยเนาะ ยาวมากเพื่อน คนก็จะอยู่ทุกๆจุดเลยเพื่อน มีที่ขึ้นไปยืนถ่ายรูปมุมสูงด้วยทางนู้นเพื่อนเนาะ เป็นบันไดขึ้นไปตรงนู้นนั่นเพื่อน ขึ้นไปถ่ายรูปได้ฝั่งนั้น ยืนอยู่ตรงนี้เนาะ
ไปไหน มองมา อายืนดิ อายืนตรงฝ่ายนู้น
เยอะมากเลยเพื่อน
นู้นฝ่ายตรงนู้น นี้มาฝั่งนี้
วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมทุ่งทานตะวันกับสวนข้าวโพดนะเพื่อน ชมทุ่งทานตะวันเนาะ ทุ่งทานตะวันกว้างใหญ่มากเลย คนเยอะมากเพื่อนวันนี้คนเยอะมาก คนเต็มเลยเพื่อน โอ้มองไปทางไหน มีแต่คนถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย คนเยอะมากวันนี้เพื่อน มาชมทุ่งทานตะวันเนาะ ช่วงเย็นๆก็อากาศเริ่มไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็มายืน กลางแจ้งตรงนี้ได้เนาะเพื่อนทุ่งทานตะวันก็กว้างมากเลยเพื่อน สวยงามมากเลยวันนี้ กำลังเบ่งบานเต็มท้องทุ่งเลยเพื่อนเนี่ย คนเยอะเพื่อน คนเยอะมากเลยเพื่อนวันนี้ หมุนเร็วนิดนึงเนาะ เราหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกและความบันเทิงในการชมคลิปของเราในวันนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์ด้วยเพื่อน เราจะนำบรรยากาศดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ เป็นบรรยากาศ ทุ่งดอกทานตะวันสวยๆเพื่อน
ควายไหน มองมา ยืนดิ ยืนตรงควายนู้น
เยอะมากเลยเพื่อน
ควายนู้น นู้นควายตรงนู้น นี่มาฝั่งนี้
วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมทุ่งทานตะวันกับสวนข้าวโพดนะเพื่อน ชมทุ่งทานตะวันเนาะ ทุ่งทานตะวัน